เก้าสิบหกเซนติเมตร ความยาว ค่ะวันนี้ส่องดูถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีปัญหานิดนึง คือ อต้นกล้า มันจะโทรมเร็วเนี่ย ขนาดให้ปุ๋ยแล้ว ไม่แน่ใจมันเป็นอะไร อาจจะเป็นที่อากาศเนาะ ค่ะวันนี้เก็บถั่วฝักยาว ยาวจริงๆ โซนนี้จะปลูกจุดละหนึ่งต้นกล้า อ่าถ้าในกรีนเฮาส์ที่ปลูกเดือนหกวันที่ยี่สิบห้าเนาะ ปลูกจุดละสองต้นกล้า สายพันธุ์นี้ปลูกจุดละสองต้นกล้าได้ นี่ ยาวมากเลย เอ้าเจ้าแมว เออเดี๋ยวต้องหาที่จับ มันสูง พอเราดึงลงมาเดี๋ยวขั้วมันจะขาด ต้องใช้กรรไกรช่วย นี่ ผักหักละ ไม่ค่อยระวังเลย ก็โอเค ยาวดีด้วย ยาวๆอ่ะ ตอนนี้ขั้วมันจะมีปัญหานิดนึงอ่ะหนอนมากิน ต้องเอาไปแช่น้ำแล้วก็มันจะออกมา ฝักที่สั้นกันก็สั้น มีปัญหานิดนึง ฝักนี้ยาวมากเลย อันนี้ก็ยาวใช้ได้ แปดสิบเซนขึ้นแล้วมั้งเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเซนเนาะที่เคยวัดคราวที่แล้วนะ หกสิบเซนก็มีแต่ส่วนมากจะ เจ็ดสิบแปดสิบเซน เคยวัดดู อันนี้มันยังเล็ก อันนี้ก็ยังเล็กไป ต้องหาที่แบบมันพอตำแล้วจะอร่อย นี่อวบมากเลย เก็บมะระ เนี่ย ค่ะดูค้างนี้ก็เป็นถั่วฝักยาว ความยาวก็ มันจะมียาวมากกับยาวน้อย ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรอะฝักต้นๆเนี่ยจะยาวมากเลย อันนี้เก้าสิบหกเซนติเมตร ส่วนอันนี้ก็ วัดแล้ว แปด แปดสิบ แปดสิบหกเซนติเมตร แปดสิบหกเซนติเมตร นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน อ๋อ ถั่วมันจะมีปัญหานิดนึงเนี่ย ช่วงนี้ เนี่ย ฝักมันจะไม่สวย เพราะว่าหนอน หนอนมันชอบ เอา อันนี้หักแล้วไปจับ หนอนมันชอบกินตรงนี้ พอเราจับปุ๊บ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ถั่วกับหนอน เนี่ย มันจะชอบตรงนี้แหละ ถั่ว เอ๊ะ หนอนมันจะชอบกินตรงนี้ ตรงขั้วนี้ มันจะมีปัญหามากเลย จุดนี้ปลูกจุดละสองต้นกล้า ฝักมันจะไม่ค่อยสวยเห็นไหมเนี่ย ดูดิ นี่ จะไม่สวย หนอนมันจะมากิน กินถั่ว ส่วนมากมันจะกินที่ขั้ว นะ ดูฝั่งนี้ ข้างใน มันก็จะมีปัญหานิดนึง ฝักบางฝักก็ ไม่สวย นะ ดูขั้วตรงนี้ เด็ดออกเลย อ๋อ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม ไม่สวย หนอนมาแทะมากิน สองสามวันนี้ ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยเขา เป็นปุ๋ยแบบปุ๋ยหมัก เป็นชนิดเม็ด ซื้อทางร้านมา อันนี้ก็โอเคใช้ได้ ใช้มือจิกลงไป เดี๋ยวต้องหาเก็บฝักที่มันโอเคเนาะ อันนี้ก็ ต้องเด็ดออกแล้วแหละเนี่ย นะ เวลาเก็บออกมาเนี่ยมันขั้วมันจะไม่สวยเห็นไหม มันมีปัญหา โซนนี้ก็ปลูกตำลึงเพื่อจะเอาเมล็ดพันธุ์ แต่ยังไม่เห็นมีจับดอกจับผลเลย ตรงนี้ก็ฝักนะ ขั้วฝักนะ ไม่งาม ไม่งามเลย สองฝักนี้โอเค สีผิวสวยด้วย โอเคเช้านี้ก็น่าจะประมาณกิโลกว่า เดี๋ยวคัดของดีของเสียออกก็น่าจะประมาณ กิโลหนึ่งเนาะ มันจะมีปัญหานิดนึง ถั่วค่อนข้างจะสีผิวไม่สวยเพราะว่าหนอนมันเจาะ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน หัวโตก้นลีบ เนี่ย อันนี้มันจะมันจะฝ่อ มันจะโตไป อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก้นลีบทั้งหัวลีบด้วย กรอบดีด้วย นี่ถ้าเราไปยำยำขนมจีน ถั่วฝักยาวเนี่ยโอเคเลย เนี่ยอันนี้ก็หัวลีบก้นลีบ อันนี้ก็เหมือนกัน แยกออก นี่อันนี้มีปัญหานิดหนึ่ง อืมโอเคพยาธิ เอาไปยำทำส้มตำอร่อย โอเค เดี๋ยวไปคัดแยกของดีของเสีย แล้วอันนี้มันเป็นรูไม่เราไม่แน่ใจว่าหนอนมันออกไหมก็เอาไปแช่น้ำก่อน ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็จะออกมา หนอนมันก็จะไต่ออกมาเอง บางทีเราคิดว่ามันไม่มีเนาะ